ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หมอปุญก็ประจำที่ตำหนัก บ้านเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนมา นั่งรอนะครับ และจับบัตรคิวนะครับ บัตรคิวนะครับ หลายคนนะครับ ที่สอบถามนะครับว่าจองคิวได้ไหมล็อกคิวไว้ได้ไหมนะครับในทางตำหนักนะครับ ไม่ได้รับจองคิว แล้วก็ไม่ได้รับล็อกคิวไว้นะครับ หรือหรือมีเขาเรียกว่าเหมือนเงื่อนไขอะไร ในเรื่องของการโอนเงินมามัดจำล็อกคิวไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือทุกคนมาพร้อมในเรื่องของบุญสัมพันธ์ แล้วก็การวางแผนของตัวเองจัดสรรเวลาของตัวเองนะครับ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับทำให้ได้มาเจอกันนะครับ แล้ว ครับแต่ละวันนะครับก็คนมากคนน้อยนะครับ ก็แล้วแล้วแต่เลยนะครับ ทางเราไม่ได้ ไม่ได้แบบเหมือนกำหนดหรือฟิกไว้นะครับ มีมากมีน้อยเท่าไหร่ครับ แล้วแต่แต่ละวันเลยจริงๆนะครับพูดง่ายๆก็ แล้วแต่ดวงนะครับ ของใครของมันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสอบถามกันครับ ว่าพี่เขามาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ มาจากที่ไหนครับผม
บ้านลาดบ้านพานค่ะ
บันบัลลาเพชรบุรีนี่ใช่ไหมครับ ติดตามเพจเหรอครับ หรือมีคนแนะนำ
ตามเพจ
ติดตามเพจ ติดตามมานานหรือยังครับ
ตามมันเป็นปีแล้วแต่ว่าไม่ได้มา
อ๋อ ยังไม่มีโอกาสได้มา
จ้ะ
วันนี้ว่างก็เลยตัดสินใจมา
ก็
เพราะอะไรครับ เหตุผลอะไรถึง เพราะอะไรครับ เหตุผลอะไรถึงอยากมาสักที่นี่
อ๋ออยากมาแก้ดวงแล้วค่ะ
อยากมาแก้ดวง แล้วดูจากรีวิวเหรอครับ หรือว่า
ก็ดูในเพจนะคะ
ในเพจนะครับ ก็ติดตามเรื่อยๆ
ค่ะ
เป็นปีแล้วก็นานเหมือนกัน
จ้ะ
ครับ โอเคครับ แล้ววันนี้ก็มาสักลายมือ สักลายมืออย่างเดียวเหรอครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นครับแอดมินครับผู้ช่วย ก็ สักลายมือเหรอครับ จับบัตรคิวหรือยังเอ่ย จับแล้วใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยมาจากที่ไหนครับ
นครปฐมค่ะ
นครปฐม เคยสักไปหรือยังเอ่ย
ไม่ไม่เคยค่ะพอดี
ยัง
มีลูกค้าเคยมา
อ๋อ ทำกิจการอะไรอยู่ครับ
เอ่อขายของออนไลน์นะคะขายผลไม้ค่ะ
อ๋อ
พอดีลูกค้าแนะนำมาเขาเขากลับเขาสักไปแล้วเขาแบบดีอ่ะ
ดีขึ้น
เราก็เลยแบบมามั่ง
เขาก็อยู่นครปฐมใช่ไหมครับ
ใช่นครปฐมเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจมา
ใช่
ก็ศึกษาเพจบ้างไหม
จะ
หรือว่า
มาจะมาตั้งนานแล้วค่ะดูติดตามเพจมานานแล้ว
อ๋อ
แต่แบบว่าเหมือนแบบบุญยังไม่ได้มาสักทีไง
วันนี้ว่างก็เลยได้มา
วันนี้ก็เลยมาใช่
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตสอบถามครับผมมาจากที่ไหนครับ
กระทุ่มแบน
ฮะ
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน เคยสักไปหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังติดตามเหรอครับหรือมีคนไปแนะนำ
ที่
ที่
ที่พี่สักแล้ว
อ๋อพี่สักแล้ว
พี่สักแล้ว
ครับสักแล้วสักไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เลยพาน้องมา ก็ดีขึ้นอยู่นะคะดีขึ้นในแบบอารมณ์เราเย็นลงก็
อารมณ์ปรับเปลี่ยนดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้น
ก็เลยไป มากับเขาเลย ชวนง่ายชวนง่าย โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับขออนุญาตสอบถามครับมาจากที่ไหน
มาจากสามร้อยยอดครับ
ครับผม สามร้อยยอด
ประจวบ
ติดตามเพจเหรอครับหรือว่ามีคนแนะนำ
มีพวกพวกเคยมา
เคยมาสัก แล้วเหมือนเขาปรับเปลี่ยนดีขึ้นเหรอครับหรือว่าเขาไปบอกยังไง
ดีไหมอะเธอ ก็ดีนะ ดูเขาก็ดี กิจการก็ เจริญเติบโต
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ ขออนุญาตสอบถามครับผม มาจากที่ไหนครับ
สมุทรสาคร
อ๋อติดตามเพจเหรอครับหรือว่ามีคนแนะนำ
ติดตาม
ครับติดตามนานหรือยังเอ่ย
นาน
อ่าเหตุผลอะไรครับถึงอยากมาสักที่นี่
แม่เนี่ย
อ๋อแม่แม่โอเคครับขอบคุณครับ